เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ข้างล่างนี้นะเพคะ อยากให้ท่านรับทราบ เรามาอยู่ตรงนี้ อยากให้ท่านหายไวๆ มาเป็นมิ่งขวัญกำลังใจของพวกเรา วรวิมล ณ ระนอง วัย 72 ปี บอกกับ BBC ไทย ในมือของเธอเป็นภาพถ่ายเซลฟี่ของเธอกับพระองค์ภา หญิงชราผมสีดอกเหลาคนหนึ่ง นั่งอยู่บนรถเข็นวีลแชร์ แต่เธอไม่ใช่คนไข้ของโรงพยาบาล แต่เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่พร้อมใจสวมเสื้อยืดสีส้มของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพา มาให้กำลังใจพระองค์ภาอยู่ห่างๆ ด้วยความหวังว่าคำภาวนาของพวกเขาจะส่งผ่านกำแพง ให้พระองค์ภาหายจากอาการพระประชวรในเร็ววัน ปีพ.ศ. 2523 ขณะที่วรวิมลทำงานเป็นพนักงานแผนกประชาสัมพันธ์ โรงแรมดุสิตธานี เธอได้รับเสด็จพระองค์ภา ขณะทรงพระเยาว์เป็นครั้งแรก เธอได้ถวายงานและได้รับพระราชทานโอกาสปรนนิบัติเล่นกับพระองค์ภาอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นความทรงจำที่เธอยังจดจำได้มาถึงทุกวันนี้ นับแต่วันนั้นเธอยอมรับว่ารับเสด็จพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์มานับครั้งไม่ถ้วน และแม้จะทำงานในต่างประเทศ เธอก็ยังได้รับโอกาสรับเสด็จสมาชิกราชวงศ์จักรี ตอนนั้นเป็นพนักงานบริการลูกค้า ground staff ให้ยูไนเต็ดแอร์ไลน์ที่สนามบินลอสแอนเจลิสในสหรัฐ ทางบริษัทบอกว่ามีคนสำคัญมากๆมา เราก็มาดู ตายแล้วเป็นสมเด็จพระเทพ วรวิมลย้อนอดีตที่เธอเป็นหญิงไทยคนเดียวของทั้งสนามบิน LA รับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาเมื่อกว่า 10 ปีก่อน แต่โอกาสสำคัญที่เธอไม่มีวันลืม และปรากฏเป็นหลักฐานเป็นรูปถ่ายอยู่ในสองมือ คือการถ่ายเซลฟี่กับพระองค์ภาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 จริงๆแล้วไม่เคยรับเสด็จในวัง ส่วนมากจะรับเสด็จข้างถนน แต่วันนี้บอกตัวเองว่าลองเข้าไปในวังแล้วกัน จะไปนั่งที่ประตูวิเศษชัยศรี พระบรมมหาราชวัง ในหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จมาพอดี พระองค์ภาก็เสด็จมาด้วย ความที่เราเป็นธรรมศาสตร์ด้วยกัน เลยอยากใกล้ชิดกับท่าน เลยเข้าไปกราบบังคมทูลท่าน ขอเซลฟี่ได้ไหม ท่านก็บอกว่าได้ เป็นที่มาของรูปเซลฟี่ด้วยมือถือ ที่เธอประทับใจจนต้องปริ้นขยายออกมาเป็นที่ระลึก เมื่อถามถึงเหตุผลที่ประทับใจและรักในพระองค์ภา วรวิมลตอบว่าไม่เพียงเพราะเคยศึกษาคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เหมือนกัน แต่เพราะพระองค์ภาทรงพระราชกรณียกิจที่ช่วยเหลือประสบนิกรชาวไทยมากมาย อาทิ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากเป็นต้น อีกทั้งเธอรู้สึกว่าพระองค์ทรงงานอย่างมากและอาจจะมากเกินไป พระราชกรณียกิจในสมัยรัชกาลที่ 9 ยังทรงครองราชย์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หรือที่ประสบนิกรชาวไทยเรียกกันว่าพระองค์ภา มักเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายเป็นสำคัญ โดยเมื่อทรงสำเร็จการศึกษา เสด็จกลับมาประเทศไทย พระองค์ทรงเข้ารับราชการ ตำแหน่งอัยการผู้ช่วย สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักอัยการสูงสุด ต่อด้วยรองอัยการจังหวัด และอัยการจังหวัด ทำให้พระองค์ได้รับการขนานนามพระนามว่าเจ้าหญิงนักกฎหมาย ตามที่สื่อไทยหลายสำนักขนานพระนาม หลังทรงดำรงตำแหน่งอัยการจังหวัดแล้ว พระองค์ทรงโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำคณะกรรมาธิการแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญา ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2555 สู่เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ได้แก่ สาธารณรัฐออสเตรีย ประเทศสโลวาเกีย ประเทศสโลวาเนีย ก่อนจะส่งกลับมารับตำแหน่งอัยการจังหวัด สู่อัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานอัยการภาค 2 สำนักงานอัยการสูงสุด นิตยสารวิเคราะห์ข่าว อิเคอิเอเชีย เคยเผยแพร่บทความเมื่อปี 2559 ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงมีจุดยืนที่พิเศษมากในประเทศไทย ทั้งชาติกำเนิดและประสบการณ์ชีวิต โดยนักการทูตอาวุโสที่ไม่ประสงค์ออกนาม ระบุว่าด้วยพระราชประวัติที่ล้ำเลิศและชื่อเสียงของพระองค์ พระองค์ภาอาจทรงถือได้ว่าเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงพระปรีชาสามารถที่สุด ด้วยพระปรีชาสามารถและพระจริยวัตรอันงดงาม ส่งผลให้หลายองค์กรต่างทูลเกล้าถวายรางวัลต่างๆ เช่น กองทุนการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติ สำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทูลเกล้าถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรี ในการต่อต้านความรุนแรงต่อสตรี ด้านหลักนิติธรรม ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะที่สำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติได้ทูลเกล้าถวายรางวัล Medal of Recognition ในฐานะที่ทรงมีบทบาทสำคัญในระดับนานาชาติ ภายหลังพระราชบิดาเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ได้ทรงสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์และเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี ต่อมา 28 กรกฎาคม 2562 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายในมีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา จุดเปลี่ยนบทบาทของพระองค์ภาจากเจ้าหญิงนักกฎหมายมาเป็นราชองครักษ์ในความรู้ของประสงค์นิกรชาวไทยเริ่มเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและพระราชทานพระยศทหารโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาซึ่งในขณะนั้นมีพระยศทางทหารพลโทหญิงทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอกและพระราชทานยศเป็นพลเอกหญิง